สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สาม ที่รักทุกคนนะคะ นักเรียนคะ วันนี้เราจะมาอ่านหนังสือภาษาพาทีบทที่ห้านะคะ ทำดีอย่าหวั่นไหวนะคะ อ่า นักเรียนพร้อมที่จะฟังหรือยังคะครูจะอ่านให้นักเรียนฟังก่อนนะคะ บทนี้ครูอาสาชวนกันมาเล่านิทาน เด็กน้อยฝึกเขียนอ่านนำอาหารมาแบ่งปัน คล้องจองคำสัมผัสบรรจงจัดคัดคำนั้น เรียงร้อยถ้อยจำนันสี่คำพันเป็นบทกล มาแล้วมาแล้วครูแก้วของเรา วันนี้วันเสาร์คอยเฝ้าด้วยใจ ครูแก้วมาคู่กับครูสดใส ถือถุงใบใหญ่ใส่อะไรนะ จ้อยแดงแท่งไฝวิ่งไม่ลดละ รีบถือกระบะจะไปช่วยครู ถุงมีขนมข้าวนมสบู่ หยิบออกมาดู หนูหนูดีใจ มีผู้ใจบุญเกื้อหนุนห่วงใย ฝากของถุงใหญ่มาให้พวกเรา ครูแก้วใจดี มีเรื่องมาเล่า นิทานก่อนเก่า เอ้ามาไวๆ ตัวเล็กนั่งหน้า ถัดมาตัวใหญ่ ล้อมวงกันไป ดีไหมพวกเรา ดีครับ ค่ะครู พวกหนูรอเล่า เมื่อถึงวันเสาร์ คอยเฝ้าไม่คลาย ครูเริ่มว่ามี เศรษฐีพ่อม่าย เลี้ยงดูลูกชาย เช้าสายห่วงใย เมื่อลูกเป็นหนุ่ม ชุ่มชื่นหัวใจ รีบพาลูกไป ฝากให้บวชเรียน วัดพ่อเคยบวช ท่องสวดอ่านเขียน ให้ลูกภาคเพียร ปรับเปลี่ยนฝึกตน ถวายอาหาร ศีลทานกุศล พระลูกเวียนวน ท่องบนตำนาน เมื่อพ่อชรา ลูกยาสงสาร อยากกลับไปบ้าน ช่วยงานดูแล จึงสึกจากพระ มานะแน่วแน่ เลี้ยงพ่อยามแก่ รักแท้ห่วงใย ลูกสึกวันนี้ เศรษฐีดีใจ ขี่ม้าเร็วไว ไม่ทันไตร่ตรอง ไปรับลูกยา ม้าหนึ่งคนสอง เดินทางไม่คล่อง ต้องทำอย่างไร ต่างฝ่ายต่างเกี่ยง ถกเถียงกันใหญ่ ตกลงกันได้ ให้พ่อขี่ม้า ส่วนลูกจูงเดิน เพลิดเพลินอุรา หญิงสาวผ่านมา ว่าให้ได้ยิน เศรษฐีทำไม ช่างใจร้ายสิ้น ให้ลูกเดินดิน เหงื่อรินท่วมกาย เศรษฐีนิ่งนึก รู้สึกละอาย ตนเองสบาย ลูกชายเหนื่อยล้า เปลี่ยนให้ลูกขี่ ก็มีคนว่า ลูกชายนั้นหนา หารู้คุณคน บวชเสียผ้าเหลือง สิ้นเปลืองเสียผล ให้พ่อทุกข์ทน ตนสุขกายา พ่อลูกกลุ้มจิต นั่งคิดปรึกษา แล้วขึ้นหลังม้า ขี่มาสองคน ขี่มาไม่นาน ชาวบ้านด่าก่น ใจร้ายเหลือทน นี่คนอะไร ม้าหนักหลังแอ่น วิ่งเล่นไม่ไหว คนไร้หัวใจ ต้องไปอเวจี พ่อลูกฟังคำ ช้ำใจเหลือที่ โดดลนทันที มีแต่ทุกข์ใจ พ่อลูกสับสน กังวลสงสัย จะทำแบบไหน ใครก็ว่าเอา แล้วจูงม้าเดิน เพลิดเพลินป่าเขา ผ่านแนวลำเนา เข้าเขตชุมชน ชายหนุ่มกลุ่มใหญ่ แปลกใจเหลือล้น พ่อลูกสองคน ทนเดินมาไกล มีม้าไม่ขี่ นี่เพราะอะไร มันน่าสงสัย ไม่บ้าก็เมา ช่างโง่หนักหนา ปล่อยม้าตัวเปล่า ส่วนคนนั้นเล่า ย่ำเท้าเดินมา โธ่คนอะไร ช่างไร้ปัญญา แล้วหัวเราะร่า พากันเดินไป พ่อลูกได้ฟัง นั่งถอนใจใหญ่ เหน็ดเหนื่อยกายใจ ไม่อยากพูดจา ชวนพ่อพักก่อน นอนกันเถิดหนา ตลอดทางมาถูกด่าช้ำใจ เศรษฐีได้คิด เลิกจิตหวั่นไหว จะทำอย่างไร ใครก็วิจารณ์ ขืนพักที่นี่คงมีชาวบ้าน มาพูดระราน รำคาญหัวใจ หากพวกหากเราทำดี มีจิตแจ่มใส ใครพูดอย่างไร ไม่กลัวคำพาล แล้วชวนลูกยา ขี่ม้ากล้าหาญ พ่อลูกเบิกบาน ถึงบ้านปลอดภัย นิทานจบแล้ว กูแก้วตาสดใส ชวนเด็กเล็กใหญ่ไปเดินเล่นกัน เด็กๆเพลิดเพลิน เดินชมโน่นนั่น สนุกสุขสันต์ ทันกับเวลา เล่นแล้วมาเรียน อ่านเขียนเถิดหนา ในภายภาคหน้า วิชาเลี้ยงตน เด็กดีของครู เรียนรู้ฝึกฝน ขยันอดทน ยากจนไม่มี ยึดหลักพอเพียง ไม่เลี่ยงหลีกหนี คิดดีทำดี ชีวีก้าวไกล คุณครูแก้วตา พาครูสดใส สอนเด็กด้วยใจ ห่วงใยเอ็นดู เด็กๆรำลึก นึกพระคุณครู เสียสละเพื่อหนู อุ้มชูเมตตา หนูจะจดจำ ครูพร่ำสอนมา ขอน้อมวันทา บูชาคุณครู นักเรียนฟังครูพูดก่อนนะคะ ครูจะครูจะอธิบายให้ฟังนะคะว่า ในบทที่อ่านบทที่ห้านี้ มีตัวละครครูแก้ว ครูสดใส ส่วนนักเรียนก็จะมีจ้อย มีแดง มีแท่ง มีไฝนะคะ ในเรื่องครูสดใสกับครูแก้วเล่านิทานให้เด็กๆฟังนะคะ นิทานก็มีอยู่ว่ามีเศรษฐีคนหนึ่ง นะคะ มีบุตรนะคะ หนึ่งคนพอบุตรโตขึ้นเศรษฐีก็เอาไปบวชเรียนที่วัดที่ตัวเองเคยบวชเรียนนะคะ เมื่อเศรษฐีแก่ชรานะคะ บุตรก็สึกนะคะ พอวันที่บุตรน่ะจะสึกมาเนี่ยเศรษฐีก็ไปรับลูกนะคะโดยขี่ม้ากลับมากันสองคนนะคะ พอมาเจอคนนะคะคนก็บอกว่า โอ๊ยทำไมขี่ม้าจนม้าเหนื่อยทำให้การเดินทางมันช้าลง เศรษฐีกับลูกได้ยินดังนั้นนะคะลูกก็กระโดดลงมาให้พ่อนั่งบนหลังม้า เดินเออเดินต่อไปไม่นานก็มีคนว่าอีกนะ ว่าเป็นพ่อเขาทำไมให้ลูกลำบากต้องมาจูงม้าจูงตัวเองให้เหนื่อย อ่ะพ่อก็เลยลงมาบ้าง นะลงมาจูงม้าบ้าง ไปเจอไปเดินผ่านไปก็ไปเจอคนคนก็พูดอีกว่า ทำไม ทำไมเออเป็นลูกเนี่ยเพิ่งสึกออกมาแท้ๆเลยทำไมไม่รู้จักบุญคุณพ่อทำไมต้องให้ เออทำไมต้องให้พ่อเนี่ยมาจูงม้าและจูงตัวเองนะ ผ่านไปนะคะจนไปเจอเออจนไปเจออีก ชาเออ คนจนไปเจอ ชายหนุ่มนะกลุ่มใหญ่นะคะเมื่อเห็นคนทั้งสองคนเนี้ย เดินมาด้วยกันนะไม่ขี่ม้า คนพวกนี้ก็พูดขึ้นว่า โง่หรือเปล่าหรือว่าเป็นบ้านะหรือว่าเมา ถึงมีม้าแต่ไม่ยอมขี่ม้านะคะผลสุดท้าย เศรษฐีก็เลยบอกกับลูกว่า ไม่จำเป็นต้องไปฟังคำพูดของใครถ้าเราคิดดีทำดีนะคะเราก็ไม่ต้องไปสนใจคนอื่นนะคะ เรื่องนี้ก็จบแค่นี้นะคะคราวนี้นักเรียนเรามาดูแบบฝึกหัดของเรานะคะ ดู แบบฝึกหัดของเราข้อที่หนึ่งนะคะ คุณครูเขาบอกว่าครูอาสาที่จะ พานักเด็กๆ เล่านิทานให้ฟังมีชื่อเรื่องว่าอะไรครูอาสาที่ นำของมาให้เด็กๆและเล่านิทานให้ฟังเนี่ยมีชื่อว่าอะไรนะคะ คำตอบนะคะ ก็คือครูแก้วและครูสดใสนะคะต่อไปข้อที่สองนะคะ เด็กที่วิ่งไปต้อนรับครูมีชื่ออะไรบ้างนะคะ ก็มีชื่อ แท่งเด็กเด็กที่มีชื่อแท่งแล้วก็มีชื่อ จ้อย มีชื่อแดงมีชื่อไฝนะคะมีทั้งหมดสี่คนนะคะ มีอะไรคะมีจ้อยมีแดงมีแท่งแล้วก็ไฝ เพราะเหตุใดเศรษฐีพ่อไม้ จึงส่งลูกชายไปบวชเรียน เพราะอะไรคะ เพราะลูกจะได้ท่องจะได้สวดจะได้อ่านจะได้เขียนนะคะ เปลี่ยนเขาบอกว่า ลูกจะได้ท่องจะได้สวดจะได้อ่านจะได้เขียนนะคะแล้วก็ฝึกตนเองนะคะให้มีระเบียบวินัยนะคะ อ่าต่อไป ระหว่างทางที่เศรษฐีพ่อไม้และลูกชายเดินกลับบ้าน เกิดเหตุการณ์อะไรบ้าง มาดูนะคะ เกิดเหตุการณ์อะไรบ้าง เหตุการณ์ที่หนึ่งนะหญิงสาวว่าเศรษฐีใจร้าย นะ ตัวเองขี่ม้าสบายให้ลูกชายเดินให้ลูกชายเดินจูงจนเหงื่อไหลท่วมตัวนะ อันนี้คือเหตุการณ์ที่หนึ่งนะคะคือหญิงสาวบอกว่าเศรษฐีใจร้าย นะปล่อยปล่อยเออปล่อยให้ ตัวเองเนี่ยนั่งสบายแต่ให้ลูกชายเนี่ย ต้องมาจูงม้า จนเหงื่อไหลท่วมตัวเหตุการณ์ที่สอง นะ ให้ลูกชายขี่ม้าบ้างพ่อเดินตามก็มีคนว่าอีกว่าลูกไม่รู้จักบุญคุณคนบวชเสียชายผ้าเหลืองอันนี้คือเหตุการณ์ที่สองนะคะ เหตุการณ์ที่สาม ขี่ม้ามาทั้งสองคนก็โดนคนว่าอีกว่าใจร้ายเพราะว่าม้าหนักจนเดินไม่ไหว อันนี้คือเหตุการณ์ที่สาม เหตุการณ์ที่สี่ พ่อพ่อลูกก็เลยลงจากหลังม้าแล้วก็จูงม้าเดินไป แต่ก็ยังมีคนคนว่าอีก นะว่าไม่บ้าก็เมานะคะแต่สองพ่อลูกนี้ก็ไม่สนใจต่อไปดูข้อห้านะคะ ถ้านักเรียนเป็นลูกชายของเศรษฐีพ่อไม้ นักเรียนจะเลือกกลับบ้านด้วยวิธีไหน พร้อมบอกเหตุผลประกอบนะคะอ่านักเรียนมาดูข้อห้า ข้อห้าใหม่นะคะคำถามถ้านักเรียนเป็นลูกชายของเศรษฐีพ่อไม้ นักเรียนจะเลือกกลับบ้านด้วยวิธีไหน พร้อมบอกเหตุผลประกอบ อ่ะดูนะคะ ลงเดินให้พ่อขี่ม้าเพราะจะได้เป็นการตอบแทนบุญคุณของพ่อนะคะ ลงเดินนะคะ แล้วก็ให้พ่อขี่ม้าจะได้เป็นการทดแทนบุญคุณของพ่อ อ่ะ นักเรียนคะสำหรับวันนี้นะคะชั่วโมงภาษาไทยนะคะครูขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ถ้านักเรียนทำอะไรไม่ทันให้นักเรียนกลับไปดูนะคะวิดีโอย้อนหลังได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ